สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้ทุกคนทางบ้านเนาะมื้อนี้ พอกันอีกแล้วกับลุงยงอีสาน Channel มื้อนี้มาปั่นพูดหมูเด้อพี่น้อง ตกพูดหมูมื้อนี้อัน
พูดหมูงามงาม
พูดหมูงามงาม
เป็นตะกินครับ
ให้อัน
อย่าว่า หมูงามงามเนื้องามงาม
นั่งตกพูดเนาะพี่น้อง
หนึ่ง
เฮ็ดจักพูดนี่อาทิตย์
สามสี่
สี่พูดนี่แหละครับพี่น้องวิถีอีสานเฮ็ด
ปันกันสี่คน
สี่
กันสี่คน
ได้กินน้ำกันทุกคน
นั่งขายนี่เด้อลุงยงมานั่งสิเอาพูดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องท่านผู้ชม
เบื้องตอนเกี่ยงเจ้าเพิ่มปาดเบื้องตอนกัน
นี่แหละพี่น้อง
พอกันก็บ่ต้องปาด
วิถีอีสาน
ผู้เรียกอยู่นี่
เนาะ ยามมีเนื้อมีหยังมามีหมูมีนั่นมีนี่ก็มาปั่นสู้กันกินจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ
โดนๆเฮ็ดกินกันเทื่อนึง
เป็นอยู่เทื่อนึงพี่น้อง
โดนๆเฮ็ดกินกันเทื่อนึง
มื้อนี้พระเอกช่องเด้อนั่นเพิ่นผู้เพิ่นปั่นนั่น นี่แหละพี่น้อง
ย่อเล็บมือใส่น้ำเด้อเอาเด้
กูบอกกูบอกใส่คือกัน เนี่ยงามงาม หมู100 โลหมู100 โลหมู100 โล
แล้วโลคนบ่
หมู100 โลมาเฮ็ดแบ่งกัน คืออยากเลยมาชวนกันขากิน
เนี่ยพี่น้องท่านผู้ชม วิถีอีสานเนาะมีหยังมาปั่นพูดปั่นหยังกันจังซี่แต่พอแต่เมียก็เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมันน้อยเขาดอกเว้ยหลายเติมเขาอยู่
หลายบ่
เติมอยู่
เป็นจังได เฮ็ดซีฟู้ดบ่
เฮ็ดซี่
โอ้ซีฟู้ดเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นซีฟู้ดเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตอีสานเนาะพี่น้องเฮ็ดจังซี่ก็มาตกพูดหยังสู้กันอยากกันกินเนาะครับ อันนี้ข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อข้าวแรง
แรกในชามถุงนี่แหละ
ข้าวหมู
ข้าวหมู
โอ้ข้าวหมูบ่
ลิ้นแม่แล้วเรานั่นนะ
ข้าวหมู เข้าใจว่าข้าวหมูเราไป พี่น้องท่านผู้ชม
ซี้นดีตัวนะ
ซี้นงาม
อันนี้เพชรซาวเด้อพี่น้อง
ปานซี้นไก่ตัวอ้วนนะ
เพชรซาวเพิ่นเฮ็ด เพิ่นผู้เพิ่นปั่นดีเด้อพี่น้องเอ้ย วิถีอีสานเนาะพี่น้องท่านผู้ชม
หมูดีด้วย ซาว เพชรซาว
พ่อผู้ช่วยเพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆ อยู่พุ้นเด้อท่านผู้ชม
นั่นพ่อผู้ช่วย
พ่อผู้ช่วย
มากินพูดหมูนำกันนี่ล่ะ
ว่าร้านยังมันเจียวผู้ช่วย
พี่น้อง อันนี้อันผู้เพิ่นปั่นนี่ก็เฮ็ดดีๆ เด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นราชาเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ใจดีใจงามเด้อไอ้ทิศ
เป็นเคียง ไอ้ทิศ พร้อมตัว
อันเพชรซาวพี่น้อง เพชรซาว
เพชรเจริญซาว
เจริญซาวบ่ อ๋อ
เจริญซาว
เพชรเจริญซาว
เพชรเจริญซาว
อ๋อ ลุงบ่ฮู้เนาะ
เจ้าของเครื่องเสียงเพชรเจริญซาว
เออ สุวรรณภูมิ บ่ได้ซาวอย่างเดียว
ทางของสุวรรณภูมิ
รีวิวเพิ่นฟังแหน่ว่าเฮ็ดจั่งใด
พุ่นถ่ายเอาตู้ลำโพงเครื่องเสียงเพิ่นนำแม่
นี่พี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำๆ เนาะพี่น้องเนาะ ของอีสานเนาะพี่น้องเด้อ นี่แหละทางบ้านลุงยงเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ทางอันเฮือนเพชรเจริญซาวเพิ่นก็ปั่นเนื้อปั่นหยังพี่น้อง ลุงยงก็โดนๆ มาเทื่อหนึ่งเนาะ พี่น้องก็เลยมา มีหลายเด้อพี่น้อง อย่าคิดจั่งหลายเด้อ ก็โดนๆ เทื่อหนึ่งเนาะ ก็มาเบิ่งเพิ่นตกพูด ตกพูดเนื้อหมูพี่น้อง
ก้อยบ่เฮา
ก้อย
โอ้ย ก้อย
ก้อยจักหน่อย
ก้อยมันหมดละ
ฮะ มันสิก้อยไผก้อยมัน
มันสิเบิด
เอาแบบนั้นบ่
ก็แล้วแต่หมู่อยู่นี่หรอวะ
ปั่นพูดนั่นแล้ว ผู้หนึ่งปั่น ผู้หนึ่งจะใส่ถุงก็ได้พี่น้อง
ใส่มาบัดนี้
บ่มีเลียดดอกหมู
บ่ เขาบอกถ่าเอาอยู่ ไม่ใช่บ่ถ่าเอา
บ่ต้องไปใส่เลียดเลยหรอก ก้อย
คือบ่ปั่นแล้ว ทุกคนจะเก็บเลย
บ่ มันไหลใส่กัน
บ่ไหลดอก
ใส่ถุงบ่บัดนี้ ใส่ถุงมันบ่
ใส่ถุง ใส่ถุง
นี่แหละพี่น้อง
บัดนี้ใส่ถุง
ใส่ถุงเนาะพี่น้อง
เอาใส่ทั้งสองอันนั่นล่ะลูกพี่ มันจังบ่สะ
ตัวนี้ของกอง
มันไหลใส่กันเนาะ เตรียมใส่ถุงวะ
อากาศเย็นๆ เด้อพี่น้องท่านผู้ชม พระเอกช่องเพิ่นกำลังปั่นเนื้อหมูเด้อพี่น้อง ให้เพชรเจริญซาวเนาะพี่น้อง เพิ่นปั่นดีๆ
นี่ถุงหนึ่ง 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 โอเค
ข้าวเดียวมันก็แล้ว
เฮ็ดสี่พูดเนาะ แม่นบ่
ไม่กะจ่งไว้ก้อยแล้วติล่ะ อย่าไปแบ่งเบิด อันนี้ก้อย
ก้อยบ่
ก้อย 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 ก้อย
เออ นั่นล่ะกะจ่งไว้ก้อย อย่าเอาไปใส่กันเบิด นั่นล่ะ
ก้อยกินกันอยู่นี่ก็บ่ย่องนี่เนาะ
ครับพี่น้อง
อันที่ก้อยบ่ต้องแบ่งเบิด
คลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ คลิปหน้าติดตามกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม
ครับ สี่ตอน